อ๋อมันพยายามจะปิดรูไม่ให้เราเข้าไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห ผมได้ยินเสียงเหมือนเสียงขู่ครับ
หุยเจอแล้วค่ะ
โอ้
แต่หนูขอดูก่อนนะคะ ว่าตัวมาใหญ่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือดุมากเลยค่ะ
อ๋อ
เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับชีวิตน้ำฝน
ค่ะ
ครับ
คือบนเขาเนี่ยเราคิดว่าถ้าจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอ่ะ จะเลี้ยงอะไรครับ
ก็ไก่
โอ้ไก่นี่แบบธรรมดาไป
หมู
พิเศษกว่านั้น
แพะเหรอ
พาไปดูดีกว่าครับไปดูการหาอาหารก่อนครับ นี่คือชุมชนของเราเหรอครับ
ใช่ค่ะ
น่าอยู่อ่ะ
อันนี้เป็นปลูกผักไว้ค่ะ
ต้นอะไรครับ
อ้อย
อ้อย
ต้นอ้อยเหรอ
ใช่ค่ะอ้อยปลูกเองค่ะ
อ้อยปลูกเอง ต้องเป็นสัตว์ที่กินอ้อยได้
ใช่ค่ะ
อะไรกินอ้อยได้ครับสัตว์อะไร
ให้หนูเดานะ แมงกวาง
อะไรนะ
แมงกวาง
แมงกวัก
แมงกวางแมงกวางไอตัวที่มีเขาอะ
อ๋อกวางกวาง
กวาง
ไม่ใช่
พี่หอยว่า
ช้าง
ช้าง เลี้ยงช้างนะ
บนดอยไม่มีช้างค่ะ
ช้างกินอ้อยช้างกินอ้อย
เนี่ยครับเขาเลี้ยงในนี้ครับ
มาดูกันค่ะว่าจะกินเยอะหรือเปล่านะคะ
อุ้ย
ไงเดี๋ยวงวงมาแล้วงวง
อุ้ย โอ้ยมุมกล้องก็ทำให้ลุ้นเหลือเกิน
ว้าย
นี่ครับ
เฮ้ย
รู้จักไหม คือ
หนูไอ้
เขาเรียกว่าอะไรนะ
หนูแกสบี้
ไม่ใช่หนูครับ
มันคือ
ตุ่นเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรลูก
ตัวอ้นค่ะ
อ้น อ้นกินอ้อย
ค่ะ
มาแล้ว
อ๋อตัวไม่เล็กนะ
ตัวใหญ่มาก
อ๋อเขาอุ้มมาก็ตัวใหญ่นะ
และนี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงของน้องฝนค่ะอ้วนแบบนี้ก็กิโลกว่านิดๆนะคะน่ารักไหมคะ
พี่ซุปว่าคล้ายหนูนะคล้ายหนูนะ
หนูว่าตระกูลเดียวกับหนู
โอ้ ท่านผู้การครับเคยเห็นน้องอ้นมาก่อนไหมครับ
อันที่หนูไม่เคย
โอ้ขนาดพี่โก้ไม่เคยเห็นนะพี่โตพี่หอยก็ไม่เคยเห็น
ไม่เคย
ได้เวลาพบกับน้องอ้นบนเวที Super100 ครับทีมงานครับเชิญน้องอ้นครับ
อ้นด้วยอ่ะ
นี่มาจากเชียงรายเลยครับ
เอามา
ใช่
มาครับ
ไอ้ยะ
ค่ะ
มันเชื่องไหมครับแบบเชื่องแบบ
ตายไหม
ไม่ใช่หนูว่าตระกูลเดียวกับหนูเนาะ
พี่ซุปไม่แน่ใจแต่คิดว่าใช่อ่ะ
หนูว่าตระกูลเดียวกับหนู
โอ้โห
นี่ค่ะ
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากอ่ะ
น่ารักแกตัวผู้ตัวเมียหนูนี่
อันนี้ตัวเมียค่ะ
เขา
มีชื่อไหมมีชื่อไหม
มีหมูแดงค่ะ
หมูแดง
ใช่ค่ะ
นี่อยู่กับเรามานานแค่ไหนแล้วครับ
5 เดือนแล้วค่ะ
อ๋อนี่คือ คอกเป็นลูกที่คลอดในคอกที่เราเลี้ยง
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
เนี่ยครับทีมงานก็ไม่รู้จักว่าน้องอ้นคืออะไรแล้วเขาใช้ชีวิตยังไงนะครับก็เผอิญเหลือเกินว่าน้องน้ำฝนเนี่ยเขามีความตั้งใจว่าจะหาอ้นมาเพิ่มเพื่อเพาะพันธุ์ แล้ววันนี้ครับรายการจะตามไปดูว่าวิธีการหาอ้นเนี่ยเขาทำยังไงเขาอยู่ที่ไหนแล้วจะตามหาเขาได้อย่างไรบ้างเนี่ยเรามีภาพมาฝากครับ
แล้วฮะ ครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปหาตัวอ้นป่ากันนะคะ ซึ่งตัวอ้นนะคะก็จะอยู่ที่กองพายนะคะ แต่ถ้าลงไปของเราก็จะลำบากนิดนึงนะคะ แต่จะเป็นยังไงก็ตามน้องฝนมาเลยค่ะ
คือเรื่องราวชีวิตบนเขาบนดอยในป่าเนี่ยติดตามชมผ่าน YouTube ของน้องได้นะครับ
น่ารักเนาะ
น้ำฝนคนดอยครับ
อืม
โอ้โห ทีมงานบอกผมว่าการตามน้ำฝนเนี่ยยากกว่าลูกชกอีกครับ
<laughs> จริงป่ะ
คือวันที่หาลูกชกว่ายากแล้ววันนี้ยากกว่าเพราะว่า
อ่า
ล้มระเนระนาดเลยครับมันชันมากครับ
มันต้องดูขุยมันนะลูกหรือว่ามันมีขุยไหม มันมีขุยหรือมีรู
น่าจะเป็นเราจะสังเกตจากดินค่ะ
พี่คะหนูเจอ
ดินเหรอ
โอ้เจอแล้วเหรอครับ
รูแล้วค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้องฝนเราขุดดูก่อนนะคะว่า
นี่คือเราเห็นรู
อยู่หรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเรารู้ยังไงว่าไม่ใช่งูครับ
ไม่ใช่
คือเราพอจะดูออก
ค่ะดูออกค่ะ
อันนี้ก็เราเจอขี้มันค่ะ แต่ดูแล้วนะคะก็ไม่อยู่แล้วค่ะ อันนี้คือ
รูเก่าเหรอลูก
ขี้ก็
ใช่ค่ะลูกเก่าแจกขี้ทิ้งไว้ค่ะ
ยังมีอยู่นะคะแต่มันไม่นานค่ะ ก็น่าจะออกไปแล้วค่ะ แต่อันนี้คืออยู่ใกล้กับกองไผ่นี่คือไม่น่าไปไกลค่ะ
คือเราก็ต้องดูในที่ที่เราคิดว่าเขาจะอาศัยใช่ไหมครับแล้วสังเกตอะไรครับ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะหนูก็เจอหลุมแล้วนะคะ
สังเกตจากที่ไปขุดก็คือดูกอไผ่ค่ะ
ดูแล้วเนี่ยอันนี้คือหลุมนี้คือต้องอยู่แน่ๆเลยค่ะ
ดูกอไผ่นะ
เขาดุไหม
ถ้าเกิดในที่เราไปค่ะไปขุดในป่าก็คือดุมากเลยค่ะ
ใช่ไหมเขากัดใช่ไหม
กัดนิ้วขาดเลยค่ะ
กัดนิ้วขาดเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเราต้องจับเขายังไงอะ
ก็จะใช้ไม้เขี่ยออกมาค่ะ
นี่คือขุดไปเรื่อยๆถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือเจอตอน 2:30 นนะครับ 14:30 น.นี่พี่หรือน้องครับ
น้องชายค่ะ
นี่น้องชายเนาะ
ให้น้องชายช่วยใช่ไหมไม่ไหว
ช่วยไม่ไหวค่ะ
เรารู้ใช่ไหมว่าขุดไปแล้วไม่โดนตัวเขาเนาะ
ไม่โดนค่ะ
5 โมง
นี่3 ชั่วโมงนะครับ
5 โมงเย็น
ขุดไป3ชั่วโมงครับ
ดูแล้วใกล้จะเจอแล้วนะคะ เราสังเกตได้จากดินนะคะ ดินมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสี แล้วก็ถ้าเราอยู่นิ่งๆนะคะมันก็จะได้ยินเสียงมาขุดไปด้วยนะคะ
อ๋อเขาจะขุดเพื่อ
หนี
หนีค่ะถ้าเราขุดเขาก็ขุด
อ๋อ
อ๋อคุณนี้เหรอ
ค่ะ
เขาจะขุดเพื่อหนี
อุ้ยหนูเจอแล้วค่ะ
นี่ได้ยินเสียง
อ๋อนี่เห็นรูแล้วครับ
เจอเห็นเงาแวบๆนะคะ เห็นมันหัวมันอันนี้ค่ะกำลังจะ
อันนี้ครับ
อันนี้
มาปิดรูนะคะ
ในรูในรูในรู
นี่ เมื่อพยายามจะปิดรูค่ะ
อ๋อมันพยายามจะปิดรูไม่ให้เราเข้าไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ ผมได้ยินเสียงเหมือนเสียงขู่ครับ
หุยเจอแล้วค่ะ
โอ้
แต่หนูขอดูก่อนนะคะ ว่าตัวมาใหญ่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือดุมากเลยค่ะ
คือเราก็จริงๆคือเราไปยุ่งกับเขาอะเนาะเขาก็ขู่
โหดุมากเลยค่ะหนูไม่รู้นะ
โอ้
กลับมา
คะว่าจะเอาออกมายังไงนะคะตอนนี้ก็คือดูแล้วนี่คือ
นี่ไง
น่าจะเอาออกยากอยู่นะคะ เราก็จะใช้ไม้นะคะ
ต้องให้เขากัดใช่ไหม
ค่อยๆแย่มาออกมาค่ะ
กัดไม่ได้ค่ะเราต้อง ใช้ไม้ดึงหัวเขาออกมาค่ะหรือว่าตัวเขาค่ะ
ใหญ่มากเลยค่ะ ขอให้ถึง 2 โลนะคะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เอาออกยากมากเลยอ่ะ
ให้เขากัดไม้ออกมาอย่างนี้เหรอ
เออหนูรอแล้วค่ะไม่ได้ค่ะ
น่า
เหรอ
ค่ะ
ค่อยๆเขี่ยเหรอ
ใช่เขาก็เขี่ยออกมาค่ะ
อ๋อ
คือถ้าเป็นคนทั่วไปก็หาเขาเพื่อนำไปเป็นอาหาร
ใช่ค่ะ
แต่เราคือนำไปเพาะพันธุ์
อันนี้ก็จับ
ค่ะ
ตกใจหมด
โอ้นี่คือเขาก็พยายามจะสู้อะเนาะ
ค่ะ
จับหัวได้เลยไหม
เอาแล้วเขาวิ่งหนีไม่ได้เพราะ
โอ้แต่เขาไม่วิ่งหนีเนาะ
เขาวิ่งไม่เร็วเหรอครับหรือว่า
ได้แล้วค่ะ
ใช้เวลา5 ชั่วโมงครับ5 ชั่วโมงครับ
เขาไม่วิ่งนะ
โอ้ตัวใหญ่นะครับ
ทำไมมันดุจังเลยอะฝน
มาอยู่ในป่ามันก็ดุค่ะเพราะว่ามันไม่เคยเห็นคนค่ะ
หมดแรงยัง
หมดแรงเลยค่ะ
ระวังมันวิ่งออกมานะ
โอ้โห
คือมันไม่ได้ปาดเปรียวเหมือนหนูใช่ไหมถ้าหนูไว้อย่างงี้มัน
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่เขาไม่วิ่งหนีครับเขาวิ่งไม่เร็ว
กระโจนออก ไม่หนี
อุ้ยไม่เร็วค่ะแต่ขุดเร็วค่ะ
อ๋อ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามีอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะครับนอกจาก YouTube นอกจาก Facebook เรามี Line OA นะครับของ Super 100 ด้วยนั่นก็คือ @super100TV นะครับเราสามารถแอดแล้วนะครับก็สมัครเข้าร่วมรายการกับเราได้หรือว่าเวลาที่เรามีคลิปพิเศษพิเศษก็จะส่งตรงผ่านช่องทางนี้ไปถึงทุกๆท่านนะครับรบกวนฝากแอดกันด้วยนะครับ